รักนะคะ ขอบคุณสำหรับการบริการทุกๆอย่างประทับใจมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอานิราสุภาพนะคะ เป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงสยามเซ็นคาร์ลอสเนาะ
เล่าให้ฟังหน่อยครับว่ามาเจอรถคันนี้ที่ไหนยังไงบ้างครับ
อ๋อ เริ่มต้นแรกๆก็คือเห็นจากหน้าเพจนะคะ ที่เขาแชร์แชร์กันอยู่ มันก็เลยเข้ามาดู แล้วก็เลยเข้ามาได้เข้ามาที่เต็นท์นะคะ
เราได้วางแผนครับว่าจะซื้อรถคันนี้ยี่ห้อนี้อะไรไหมครับ
อ่าแรกๆอ่ะที่เข้ามาดูก็คือไม่ได้จะดูตัวนี้ จะเป็นดูอีกตัวหนึ่งที่เป็นของปาจิโร่นะคะแล้วก็พอได้เข้ามาที่เต็นท์จริงๆ พอได้เห็นคันนี้ Fortuner คันนี้ คือราคาก็เทียบกับเต็นท์อื่นๆที่นี่ก็ราคาก็ ดีกว่านิดนึงก็เลยได้มา ตบตกลงว่าจะเอาตัวนี้อะค่ะ
ตอนที่ดูใน เฟซบุ๊กอะครับแต่ตอนที่มาเจอจริงๆเนี่ยมันสวยต่างกันยังไงบ้างครับ
คันที่เรามาดูสภาพจริงๆเนาะจะดูดีกว่าเยอะอะค่ะ เพราะในรูปมันก็ดูไม่ชัด พอได้มาดูแล้วก็เลยถึงได้รู้ว่ารถที่นี่อะคือทุกคันก็ส่วนมากก็คุณภาพก็ดีเนาะ
เป็นยังไงบ้างครับการบริการของนี่ไม่ว่าจะเป็นพนักงานหรือเซลล์ต่างๆ
การ อ๋อพนักงานที่บริการที่นี่คือบริการดีมากก็คือดูแลตั้งแต่เริ่มที่เราก้าวเข้ามาในเต็นท์นี้เลยนะพนักงานทุกคนก็คือให้การต้อนรับอย่างดีให้คำปรึกษาในทุกๆเรื่องที่เราอยากรู้รวมถึงไฟแนนซ์อะไรทุกอย่างเขาก็บริการให้เราทุกอย่างเลยโดยที่เราแบบไม่ต้องทำอะไรเลยอะค่ะคือแบบแค่แบบส่งข้อมูลให้เขาแล้วก็เขาก็จัดการให้หมดเลยอะค่ะ
เราได้กำหนดไหมครับว่ารถคันนี้จะใช้ยังไงบ้าง
ก็ไว้ใช้ในทำธุรกิจส่วนตัวค่ะก็คือ จะออกไปไซต์งานอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ารับเหมาอยู่นะเพราะคนที่บ้านเขารับเหมาอยู่อะค่ะก็จะไปตามไซต์งานไปหน้างานอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนมากก็ขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็แบบไปในพื้นที่ที่แบบต้องเข้าในป่าอะไรอย่างงี้บ้างอะค่ะก็คือในไซต์งานนะคะ
อันนี้เนี่ยเดี๋ยวก็คือส่งไปที่ไหนฮะ
อ๋ออันนี้ก็คือไปส่งที่ยะลานะคะเต็นท์ก็บริการอย่างดีเนาะก็คือส่งให้เราถึงที่เพราะว่าหน้างานเราก็คือรถคันนี้เราไปใช้ตรงที่ไปใช้กลับไปใช้ยะลาอ่าแล้วทางบริษัททางเต็นท์ก็ทำส่งให้เราถึงที่โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะตรงนี้คือประทับใจมากๆเลยค่ะ
อยากให้ฝากถึงคนที่อยากออกรถมือสองสักคัน
ถ้า อยากจะได้รถมือสองดีๆที่มีคุณภาพหรือต้องการการประทับใจที่บริการดีๆจริงๆแล้วก็อยากได้คำแนะนำที่แบบตรงที่ใช่จากผู้เชี่ยวชาญจริงๆแนะนำให้มาที่เต็นท์ที่นี่ได้เลยค่ะ confirm เลยว่าดีจริงๆค่ะ